อให้คนที่นะครับถูกหลอกลวงให้รักให้หลงและโอนเงินให้จำไว้เลยนะครับ ไม่ว่าเขาจะหลอกคุณยังไง ไม่ว่าจะหวังคุณยังไง และคุณโอนตังค์ให้เขา มันเป็นการให้โดยเสน่หาทั้งหมด ยกเว้นแต่เขาหลอกลวงคุณโดยอ้างเหตุผลสารพัดสารเพ เช่น เอาเงินไปจ่ายค่าเทอมทั้งที่เขาไม่ได้เรียนหนังสือ เอาเงินไปรักษาตัวทั้งที่เขาไม่ได้ป่วย เอาเงินไปทำอะไรต่างๆ และเป็นการกดแล้วคุณต้องพิสูจน์ได้ด้วยว่าเขาโกหก มันจะถึงเข้าการฉ้อโกง ฉ้อโกงคือการหลอกลวงผู้อื่นด้วยความเท็จ และให้ได้ไปซึ่งทรัพย์สิน แต่ถ้าเกิดเป็นการหลอกให้รัก การหลอกว่ามีคุณคนเดียว อันเนี้ยมันจะเข้าข่ายประมาณว่าเป็นเรื่องของการให้โดยเสน่หา แม้เขาจะมีคนอื่นนะ แล้วเขาหลอกลวงว่ารักคุณคนเดียวเนี่ย มันก็ยังไม่เป็นการโกหกในลักษณะที่เป็นการหลอกลวงอย่างที่ผมบอก เพราะฉะนั้นจะรักใครให้ใจใครทุ่มเทใครให้เงินใคร ก็ศึกษาให้ดีนะครับ ก็ระวังตัวหน่อยครับ บางทีคนเรารักกันไม่รักกันเนี่ย บางทีมันก็ต้องดูก่อนว่าหวังเงินกันหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมานั่งคิดเนาะ บางคนก็อาจจะเดือดร้อนจริงๆ อันนี้เราก็ช่วยไปตามฐานะคนรักนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเคสอย่างนี้เมื่อถึงเวลาปุ๊บแล้วคุณจะมาเอาเรื่องเอาราวว่าเขาหลอกเนี่ย อันนี้ก็คงไม่ได้เหมือนกัน ส่วนมากเป็นผู้ชายที่โดนหลอกนะครับ อันนี้ก็ให้ข้อคิดเอาไว้แล้วกัน แต่ผู้หญิงก็จะโดนเหมือนกันนะ แล้วก็ระหว่างเออเพื่อแบบผู้หญิงนะครับ ผมแนะนำเลยนะ ผู้ชายคนไหนที่มันรบกวนเรื่องเงินเราก็เป็นผู้ชายที่ใช้ไม่ได้ครับ โดยส่วนมาก เพราะฉะนั้นถ้าผู้ชายคนไหนที่เขารบกวนเรื่องเงินแล้วเขาไม่พึ่งพาตัวเองเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เป็นปัญหามาให้ให้เรากู้หนี้ยืมสินหรือหาเงินให้ ก็เป็นผู้ชายที่ใช้ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังตัวเองนะครับ ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายธนากรหวังดีนะครับ มีเคสอย่างนี้เยอะมาก หวังว่าจะไม่มีคนเสียรู้เสียเงินเสียทองไปนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจฝากติดตามในคลิปนี้และคลิปอื่นด้วยนะครับ